วันนี้เราจะไปเอาผึ้งมิ่มนะครับ FC
ผึ้งเดือน 5
เออ มันน่าจะบานแล้วแหละ มัน
นี่บอก ไฟนี่บอก
เออ เราจะเอาผึ้งมิ่มนะครับผม มาเอาแบบ
นิ่มๆ
วิธีบ้านๆนะครับผม ไม่รู้ว่าจะ เพิ่งเคยเอาครั้งแรกในชีวิต FC เคยเห็นแต่เขาเอานะครับผม
เพิ่งเอา
เพิ่งเอา ผมเห็นแต่เขาเอาแบบเหมือนง่ายๆอะ เราเอาจะง่ายหรือเปล่า
เรามาเอาผึ้ง
ใช่
หรือว่าเพิ่งเอา
เพิ่งเอาด้วย แล้วก็เอาผึ้งด้วยนะครับผม
เพิ่งเอา
เพิ่งเอาผึ้งครั้งแรกนะครับผม
เพิ่งจะเอาผึ้งครั้งแรก
ครับ
ไอ้ยะ
เออ สองครั้ง สองครั้งแล้ว สองครั้งแล้ว ครั้งก่อนก็เอาโดนแม่มันจัดการตัวหนึ่ง FC บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ จอดตัวเนี้ย ตัวนี้แหละ เออ มา
ไหนตรงไหน
นี่เดินไปแป๊บเดียว รอครับ รอ คุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดี
เอานี่
ทุกท่านนะครับ FC มันอยู่ต่ำเอง
ไม่ต้องใช้ไม้
ไม่ต้องนะครับผม วันนี้พาเอ็นไนครับ เอ็นไนมาเอารังมิ่มนะครับผม ผึ้งมิ่มนะ FC ช่วงนี้เดือน 3 เนาะ น้ำผึ้งเดือน 5 แต่
เดือน 5 แต่อันนี้
แต่นี่เริ่มบานแล้วแหละ
อันนี้เดือน 6 แล้ว
เออ ยัง
เดือน 5 อยู่บอก
เดือน 3 3 ไง
บ่าวจะพาไปเอาผึ้งใน
นะครับผม <coughs> ต่ำๆ FC นะ เราจะเอาแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้นะ นายถูกแล้ว
ไกลไหมพี่บ่าว
นี่ไง เนี่ยต่ำๆไง นี่ FC ต่ำมากครับผมนี่ครับ โอ้โห น้ำหวาน โอ้ย โอ้โห โอ้โห มันจะมีน้ำหวานหรือเปล่า FC
ไหนพี่บ่าว
นี่ไง นี่ไง นะครับผม FC
เราเดินมาชอบทำไมยังไม่เห็นตรงนี้
เห็นดิ หาเจียวเมื่อเช้านี่
หาดอกกระเจียว
เออ
เมื่อเช้านี้
เออ
เราเข้าใกล้มันเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร แกลองเข้าก็แกดู มีในครีมมา ครีมมาป่ะ
เอามีด เอาพร้า
โอ้ ครับป่ะนั่นน่ะ
เข้าอยู่
นะ
นี่บอกพี่บ่าว
เออ
เอายังไง
เว้ย มา เฮ้ย เอามาไปที่มา มา จับกลับมา จับกลับมา มันมาแล้ว บินหา บินหาเลยว่ะ โอ้โห จับไว้ จับไว้ บอกอาดบาดนัก
อ่ะ วางไว้ power bank เดี๋ยวผมจะอยู่ไกลๆนะพี่บ่าว
ยะยึงเชิง
แปลว่าอะไร
ไปไกล
นี่นะ FC พี่ <laughs> FC ดูพี่บ่าวพี่น้องเอ้ย ยะเยิงๆเนาะ เราต้องท่องคำว่ายะเยิงๆใช่ไหม ยังไงพี่บ่าว
เยิง
พวกมันจะมาทางผมหรือเปล่านี่ โอ้ มันไม่กลัวหรอก
เราไปพาแม่มานะ เราจะ เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 โอ้โห น้ำหวานที่เว้ย ไป ไป เยอะๆ ไป
อันมีดจะเอาไปหรือยัง
ไป
ไฟ ไฟพี่บ่าว โอ้ แมงมันมาทางผมหมดเลยนี่
ไม่เลย
เฮ้ย พี่บ่าว มันไหม้ มันไหม้
โอ้ น้ำหวาน
น้ำหวานออกหมดแล้ว
โอ้ น้ำหวาน โอ้
ไหม้หมดแล้วพี่บ่าว
ไม่ได้ น้ำหวาน น้ำหวานนี่ น้ำหวานนี่ เต็มๆ เลย
เอ้ย ยอ
โอ้ย สิ นี่เหรอ โอ้
โอ้ ได้แล้ว โอ้โห
โอ้โห นี่
ทำไมจะเอาเร็วอย่างนั้น ยังไม่ถึง 3 นาทีเลย
นี่เรากินด้วยเลย
ฮะ
กินด้วย
ไป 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 ไปกินอยู่บ้านไป พอดีเลย
ไข่ ไข่คลิป ไข่
คุณแม่เจ้าก็นั่งอยู่บ้านคอยเลย พอดีเลย ไปกินด้วยกัน ไป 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 ไป
เร็ว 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 เดี๋ยวพาคุณแม่
คลิปนี้ยาวเลยไหม
ยาวเลย ยาวเลย ยาวเลย
เอา เดี๋ยวผมพอเท่านี้ก่อนแล้วกัน
เออ กี่ทีแล้วนี่ อ้าว โอเคครับผม คลิปนี้ก็มาเอารังผึ้งมิ่มนะครับผม ไข่เยอะมากนะ FC น้ำหวานหัวโตๆ นะครับผม หัวโตๆ นะครับ FC เดี๋ยวเรากลับไปชิมพร้อมกันครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ